ลูกชิ้นยืนกินจากบุรีรัมย์ แต่ก่อนพวกเฮาก็บ่เคยฮู้ บ่ฮู้จักซ้ำว่ามันดัง ดังย้อนหยัง ดังย้อนนักร้องชื่อดังระดับอินเตอร์ ลิซ่า ไปยืนกิน ยืนกินแล้วก็ดัง สร้างชื่อเสียงให้ชาวบุรีรัมย์จนกลายเป็นสินค้าโอท็อป ขึ้นชื่อของชาวบุรีรัมย์ที่นักท่องเที่ยวไปเยือนแล้วก็ต้องซื้อมาฝากญาติพี่น้อง
ลูกชิ้นยืนกินบุรีรัมย์ ลองจิ อร่อย
ความดังของลูกชิ้นยืนกินบุรีรัมย์เปรียบได้กับคนที่ตอนนี้ยังบ่ดัง รอวันดัง วันหนึ่งที่เฮาดัง สิ่งที่เฮาทำปกติขายได้ 100 บาท พอเฮาดังมันจะขายได้พัน หมื่น แสน ล้าน เพราะฉะนั้นทุกคนก็รอวันดัง รอวันปัง คนใดที่ยังท้อแท้อยู่ วันหนึ่งท่านทำมาค้าขาย หรือท่านทำสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ท่านอาจจะดังได้ภายในข้ามคืน ขอให้ท่านยึดมั่นคำว่า ซื่อสัตย์รับผิดชอบต่อตนเองและสังคมให้ได้ วันนี้ท่านล้ม วันพรุ่งนี้ท่านต้องลุก ลุกมาเพื่อว่าวันหนึ่ง สิ่งที่ท่านทำอาจจะฟื้นคืนชีพ ประสบผลสำเร็จขึ้นมาได้ ทุกอย่างมีทางออก ลูกชิ้นธรรมดาก็ยังดังได้ กลายเป็นลูกชิ้นยืนกินที่ดังไปทั่วไทยทั่วโลก แล้วท่านต้องมีวันนั้นสักวันหนึ่ง